เรื่องย่อละครเมียจำเป็น โตมอนหนุ่มเนื้อหอมเจ้าชู้นักเรียนนอก แต่ชอบดูละครหลังข่าว เพราะตอนเด็กๆช่วงที่แม่ของเขาติดละครมาก ทำให้เขาหนุนตักแม่ดูละครเกือบทุกเรื่อง และพบว่าบุคลิกของพระเอกละครหลังข่าวนั้น ออกจะเท่ๆแต่เอาแต่ใจตัวเอง ซึ่งนั่นทำให้เขาเป็นคนชอบวางมาดแบบพระเอกในละคร ทั้งที่ชีวิตจริงของเขานั้นค่อนข้างเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยทีเดียว ดังนั้นทุกวันนี้แม้ว่าจะเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจร้อยล้าน ไม่ว่าจะมีดีลใหญ่แค่ไหน แต่ถ้า2 ทุ่มปั๊บ เลิกคุยต้องพักดูละครทันที คติพจน์ ดูสดเท่านั้นดูย้อนหลังเป็นเรื่องของพวกไม่ทันเกม ตะวันเป็นสาวรับใช้อยู่ในกรุงเทพ ชอบดูละครเหมือนกัน และเกลียดโตมอนตั้งแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง เพราะตะวันต้องทำงานบ้าน จะดูได้ก็ต้องดูย้อนหลังช่วงบ่าย แล้วโตมอนก็ชอบสปอยละครออกโซเชียลเน็ตเวิร์กตลอด เพื่อสะใจ แกล้งพวกชอบดูย้อนหลัง ตะวันบล็อกแล้วบล็อกอีก แต่ก็มีเรื่องให้เผลอต้องไปเจอฟีดของโตมอน แม้ฐานะของโตมอนกับตะวันจะแตกต่างกันราวฟ้าดิน แต่โลกในอินเทอร์เน็ต เธอและเขาโกหกซึ่งกันและกันอย่างเท่าเทียม โตมอนเป็นลูกชายของตง เศรษฐีเจ้าของเหมืองทางภาคใต้ รู้ว่าตัวเองมีคู่หมั้นเป็นลูกสาวของหยด เพื่อนรักของพ่อและแม่ จึงตัดสินใจไปกรุงเทพ เพราะอยากดูคู่หมั้น และถ้าไม่พอใจก็จะจัดการถอนหมั้นให้จบไป ซึ่งตะวันก็เป็นคนรับใช้อยู่ที่บ้านของหยดนี่เอง ทางฝ่ายหยาดฟ้า คู่หมั้นของโตมอน ซึ่งเป็นลูกสาวของยวนใจกับหยด ก็ไม่ชอบการคลุมถุงชน และคิดว่าโตมอนคงเป็นพวกบ้านนอกบ้านนอก และไม่รู้ว่าทางฝ่ายของโตมอนร่ำรวยมาก เนื่องจากในอดีตนั้น ตง พ่อของโตมอนไม่ใช่คนร่ำรวย ประกอบกับหยาดฟ้า มีสามีที่อยู่ด้วยกันโดยไม่ได้แต่งงาน ชื่อบรรเลง ดังนั้นเพื่อจะได้ไม่ต้องคืนแหวนมั่น ที่ยวนใจขายไปเรียบร้อยแล้วให้กับฝ่ายโตมอน สองแม่ลูกจึงวางแผนให้เด็กรับใช้ในบ้านชื่อตะวัน ซึ่งเป็นเด็กที่รับเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก มาปลอมตัวเป็นหยาดฟ้าให้ไปแต่งงานกับโตมอนแทน และยังวางแผนไว้อีกว่า ถ้าหากตะวันแต่งงานกับโตมอนจริง ก็จะได้ขู่เอาเงินกับตะวันเรื่องการปลอมตัวด้วย ตะวันเองถึงจะเป็นคนรับใช้ แต่เธอก็มีดีกรี เกือบเรียนจบปริญญาตรี แต่ไม่ได้รับใบประกาศวุฒิการศึกษา เพราะว่าค้างค่าเทอมค่าเล่าเรียนตั้งแต่ปี 3 ปี 4 หลังจากที่พ่อเธอตาย ก็เลยไม่มีใครจ่ายค่าเทอม ลำพังงานพาร์ทไทม์ที่ทำได้ ก็แค่พอกินพออยู่เท่านั้น ส่วนตะวันก็อยากจะหนีไปให้พ้นจากยวนใจหยาดฟ้า โดยเฉพาะบรรเลงที่มักจะคอยหาโอกาสข่มเหงตะวันแต่ไม่เคยสำเร็จ เพราะมีจิ๋วคนรับใช้ในบ้านที่เป็นเพื่อนตะวันคอยขัดขวางอยู่ ตะวันกับจิ๋วหาทางออกด้วยการหางานอื่นทำ เพราะตะวันเป็นคนสวยจึงเจอแต่คนที่หลอกลวง ทั้งคู่จึงหางานใหม่ไม่ได้สักที ครั้งแรกที่ตะวันเห็นโตมอน เธอจำเขาได้จากรูปโปรไฟล์ แต่เขาจำเธอไม่ได้ เพราะเธอใช้รูปไม่ตรงปก แม้ว่าจะต่อล้อต่อเถียงฟัดฟัดเหวี่ยงกันในโลกแห่งโซเชียลมาหลายครั้งหลายครา ถึงขั้นไลฟ์ฉะกันมาแล้วก็ตาม แต่ในการไลฟ์ครั้งโน้น เธอมีเหตุให้หน้าตาเลอะเทอะจนจำไม่ได้ โตมอนเคยด่าเธอในครั้งนั้นว่า รูปโปรไฟล์ก็แย่แล้ว ไลฟ์สดยังไม่ตรงปกยิ่งกว่า ตะวันคิดอยากเอาชนะโตมอน ประกอบกับไม่มีที่ไปด้วย จึงทำให้ตะวันต้องร่วมมือปลอมตัวเป็นหยาดฟ้า ส่วนหยาดฟ้าต้องใช้ชื่อตะวันแทน และโกหกว่าตนกับบรรเลงเป็นหลานยวนใจ และเป็นพี่น้องกันไม่ใช่สามีภรรยา ตะวันเป็นคนสวยฉลาด ดังนั้นเมื่อโตมอนพบกับตะวัน ความคิดที่จะถอนมั่นก็เปลี่ยนไป แถมมีเรื่องราวและมีสถานการณ์ให้ผูกมัดใจกันเกิดขึ้น เหตุเพราะเป็นคนที่ชอบละครไทยเหมือนเหมือนกัน ต้องละครไทยเท่านั้นด้วย จะมากระแดะเรียกซีรีส์นี่ ตะวันถึงขั้นหาเรื่องปลอมตัวกระโดดตบกันเลยทีเดียว ตะวันตั้งแต่ได้ปลอมตัวเป็นหยาดฟ้า เธอถึงมีโอกาสได้ดูละครสดๆ ไม่ต้องดูย้อนหลัง เธอดูไปพร้อมกับโตมอน แม้ว่าจะกัดวิจารณ์ความเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่เธอก็ได้ดูสดๆ ไม่ต้องคอยหลบสปอยจากกระทู้ต่างๆ ถึงขั้นตะวันประกาศตัวว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักเรตติ้งละครไทยอย่างเป็นทางการ โตมอนไม่ได้มองว่าตะวันเลอะเทอะ เขามองว่าผู้หญิงคนนี้จริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง และไม่เคยมองของไทยว่าเชยล้าสมัย แต่แน่นอนว่าความที่โตมอนชอบสร้าง character ให้ตัวเอง ว่าเป็นพระเอกหลังข่าว เขาจึงจำเป็นต้องทำเฉยชากับตะวัน แม้ว่าเขาจะตกหลุมรักเธอจริงๆเข้าแล้วก็ตาม ทั้งคู่มีความเห็นไม่ลงรอยกัน เรื่องจุดอ่อนของละครที่เคยดูด้วยกันว่า จะมีจริงหรอ พระเอกนางเอกที่แต่งงานกันแล้วไม่ยอมมีอะไรกัน โตมอนบอกว่ามี แต่ตะวันบอกไม่มี ผู้ชายทนเสียงเรียกร้องของสัญชาตญาณไม่ไหวหรอก ทำให้ทั้งคู่ท้าพนันกันว่า ต่อให้เขาแต่งงานกับเธอ เขาก็จะไม่ยอมมีอะไรกับเธอเด็ดขาด ถ้าทั้งคู่ไม่มีความรักให้แก่กัน ตะวันกับโตมอนต่างจับมือกันรับคำท้าซึ่งกันและกัน โตมอนรักตะวันจริง แต่มีเหตุจับพลัดจับผลูให้ตะวันคิดว่าเขาแต่งงานกับเธอเพราะข้อตกลงของพ่อแม่ แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่นั้นลึกๆแล้วตกลงแต่งงานกันด้วยความรู้สึกจริงๆ แต่ต่างคนก็ต่างทำเป็นไว้ฟอร์มซึ่งกันและกัน เมื่อแต่งงานแล้ว ตะวันไปอยู่กับโตมอนทางใต้ ตะวันมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเพราะไม่ต้องทำงานหนัก และโตมอนก็รักตะวันมาก และเพราะตะวันมีจิตใจที่ดี และยังช่วยแบ่งเบาภาระการดูแลครอบครัวแทนสวายแม่ของโตมอน ตะวันจึงเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน คือพ่อกับแม่ของโตมอนมาก รวมทั้งน้องสาวพิการและเป็นใบ้หูหนวกของโตมอนที่ชื่อน้อย แต่ตะวันก็หนีไม่พ้นยวนใจบรรเลงและหยาดฟ้า ที่เมื่อรู้ว่าโตมอนร่ำรวย ก็คอยจะรีดไถเงินจากตะวันเสมอ ทำให้ตะวันเป็นทุกข์ที่ต้องคอยหลอกลวงคนที่ตนรัก และต้องปิดบังความจริง ตะวันลำบากใจมากเรื่องที่ต้องโกหก และอยากบอกความจริงกับโตมอน แต่ไม่กล้าเพราะเกิดรักโตมอนขึ้นมาจริงๆ และกลัวว่าถ้าหากบอกความจริงไปแล้ว โตมอนคงโกรธและไม่ยอมรับตะวัน โตมอนและตะวันต่างมีเหตุการณ์ทำให้ทั้งคู่ต้องฝ่าฟัน ไม่ต่างอะไรกับละครที่ทั้งคู่ดูหลายๆ ครั้ง โตมอนเองก็ใช้เหตุการณ์ในละครมาสร้างเป็นเรื่องราว เพื่อพิสูจน์ใจตะวัน เช่นเดียวกับตะวันที่รู้ทัน และมักจะตอบโต้ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ต่างจากละครน้ำเน่าเช่นกัน ทั้งคู่ต่างกัดกันไปกัดกันมา โดยที่ต่างคนต่างไม่รู้ว่า เรื่องราวของทั้งคู่เองนั้นจริงๆแล้ววุ่นวายสับสน ไม่แพ้ละครที่ตนดูมาเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโสภิตเพื่อนของโตมอนและกิ่งแก้ว นางพยาบาลที่คอยดูแลน้องสาวพิการของโตมอน คอยมาหาเรื่องกลั่นแกล้งตะวัน เพราะทั้งคู่รักโตมอน และเคยมีสัมพันธ์กับโตมอนมาก่อน ทั้งคู่พยายามใส่ความตะวัน เพราะอิจฉาที่ทุกคนในครอบครัวโตมอนต่างรักและชื่นชมตะวัน ตะวันดูแลน้องสาวพิการของโตมอนไม่ต่างอะไรจากพจมานดูแลชายน้อยแห่งบ้านทรายทอง จนมีบางวูบที่เธอเผลอคิดไปว่าโตมอนนั้นเป็นชายกลาง ส่วนโสภิตและกิ่งแก้วที่คอยตามจิกเธอนั้น ช่างคล้ายกับหญิงใหญ่และหญิงเล็กเหลือเกิน บางวันตะวันถึงกับถักเปียถือกระเป๋าเดินทาง เพื่อดูซิว่าโตมอนจะเข้าใจความหมายของเธอไหม โตมอนแกล้งทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่นั่นก็ทำให้เขารู้ว่าตะวันกำลังถูกกลั่นแกล้งจากคนรอบข้างอยู่ สุธีเพื่อนของตะวันที่หลงรักตะวันเพียงฝ่ายเดียว ก็คิดว่าตะวันคงไม่มีความสุข เพราะถูกยวนใจและหยาดฟ้าบังคับให้แต่งงาน จึงคอยมาไถ่ถามและอยากจะช่วยเหลือตะวัน แต่ความหวังดีของสุธีกลับยิ่งทำให้ตะวันลำบากใจ เพราะกิ่งแก้วและโสภิตคอยปรักปรำว่าสุธีเป็นแฟนเก่าของตะวันและทั้งคู่ลักลอบเป็นชู้กันโตมอนไม่เชื่อเรื่องที่คนอื่นใส่ร้ายตะวันเพราะเชื่อใจตะวันมากแต่ถึงแม้โตมอนจะเชื่อใจตะวันมากเพียงไร ก็ยังอดน้อยใจไม่ได้ว่าทำไมตะวันไม่รักเขาจริง หรือว่าจริงๆแล้วตะวันยังรอคอยการกลับมาของสุธีอยู่ไม่ต่างอะไรจากอังสุมารินที่รอคอยการกลับมาของวนัสทำให้โกบุริอย่างเขาต้องโศกเศร้าระทมบางวันโกบุริถึงกับหิ้วซามิเซงมาตีเล่นทั้งที่ตีไม่เป็นแต่เปิดเพลงลิปซิงเอาตะวันพอจะเข้าใจในความหมายของโตมอนอยู่เนืองๆแม้ว่าจะไม่มีใครเอ่ยชื่อตัวละครที่พวกเขานึกถึงเลยสักคนเดียวก็ตามแต่ทุกอย่างที่พยายามทำกันไปกลายเป็นความตลกขบขันให้ทั้งคู่อดยิ้มให้กันไม่ได้แม้ว่าจะกำลังงอนกันอยู่แค่ไหนก็ตาม ฝ่ายบรรเลงนั้นทั้งเจ้าชู้และใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยเอาแต่ก่อเรื่องที่ต้องใช้เงินจำนวนมากทำให้หยาดฟ้าต้องมาหาตะวันที่บ้านของโตมอนเองเมื่อหยาดฟ้าไปเห็นความเป็นอยู่ที่บ้านของโตมอนทางใต้เธอก็อิจฉาตะวันและคิดจะแย่งคู่มั่นคืนโดยวางแผนกับยวนใจหาทางกำจัดบรรเลงหยาดฟ้าจ้างคนมาฆ่าบรรเลงแต่บรรเลงรู้ทันจึงหนีไปอยู่กับตะวันและโตมอนตะวันจึงช่วยฝากให้ทำงานที่เหมือง นาทีนี้นอกจากโสภิตกิ่งแก้วที่คอยรุมอิจฉาใส่ร้ายตะวันแล้วยังมีหยาดฟ้าและยวนใจที่คิดร้ายใส่เธออยู่อีกคนที่พอจะช่วยเหลือเธอได้ในตอนนี้คือสุธีซึ่งการเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาของสุธียิ่งทำให้ตะวันระหองระแหงเข้าใจผิดกับโตมอนเข้าไปอีก เมื่อคิดว่ากำจัดบรรเลงไปได้แล้วทั้งหยาดฟ้าและยวนใจก็เก็บข้าวของไปอยู่กับตะวันที่บ้านของโตมอนโดยอ้างว่ายวนใจคิดถึงลูกสาวจนไม่สบายจึงต้องพามาอยู่ใกล้ๆทั้งคู่คอยสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายตะวันว่าเป็นลูกอกตัญญูไม่รักไม่ห่วงใยแม่ไม่เหมือนหยาดฟ้าซึ่งใช้ชื่อว่าตะวันที่แกล้งทำตัวเป็นหลานที่ดีคอยดูแลยวนใจ วันหนึ่งบัตรผู้จัดการเหมืองที่แค้นโตมอนเพราะโดนโตมอนไล่ออกจากงานจับตัวโตมอนไปเรียกค่าไถ่กิ่งแก้วอาศัยช่วงชุลมุนนี้อ้างว่าบัตรต้องการให้ตะวันเป็นคนเอาเงินค่าไถ่ไปให้ทุกคนเชื่อตามที่กิ่งแก้วบอกและตะวันก็เต็มใจไปเองเมื่อเหตุการณ์นี้จบลงบัตรหนีรอดไปได้หยาดฟ้าและยวนใจก็ถือโอกาสใส่ร้ายตะวันว่าโดนพวกของบัตรข่มขืน โดยแกล้งเขียนจดหมายถึงตะวัน โดยลงชื่อบัตร บอกว่าจะขอรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปกับตะวัน ยวนใจช่วยยืนยันว่าตะวันมาสารภาพเรื่องนี้กับตน ทำให้ทุกคนเชื่อ ตะวันทนไม่ได้อีกต่อไป จึงเล่าความจริงทั้งหมด เมื่อความลับถูกเปิดเผย ยวนใจกับหยาดฟ้าจึงโยนความผิดทั้งหมดให้ตะวันเพียงผู้เดียว โตมอนรู้ว่าตะวันโกหกตนมาตลอด จึงโกรธและผิดหวัง รู้สึกว่าตนเป็นคนโง่โดนหลอกง่ายๆ จึงแกล้งตะวันโดยทำร้ายจิตใจตะวันต่างๆนานา เช่นไปเที่ยวกับผู้หญิงอื่น มีความสัมพันธ์กับหยาดฟ้า แต่ไม่ว่าใครจะยุแหย่อย่างไร โตมอนก็ไม่ยอมหย่ากับตะวัน เพราะจริงๆแล้วยังรักตะวันอยู่ ตะวันเสียใจก็ยอมอดทน เพราะต้องการพิสูจน์ตนเองว่าไม่ใช่คนเลวที่โกหกหลอกลวง ตรงกับน้อยก็รับรู้ในความดีของตะวัน ต่างกับสวัยที่ไม่ยอมรับในตัวลูกสะใภ้ที่เป็นเพียงเด็กรับใช้ โตมอนเมาเห็ดที่หยาดฟ้าต้องการมอมเขา เพื่อหวังจะรวบหัวรวบหาง แต่ก็มีเหตุให้หยาดฟ้ากับตะวันสลับตัวกันในคืนนั้น โตมอนที่เมาเห็ดควาย บวกกับความน้อยใจที่มีต่อตะวัน ซึ่งเขารู้สึกว่าตะวันไม่เคยรักเขาเลย ทำให้โตมอนมีอะไรกับตะวัน ซึ่งก็เป็นความรักของตะวันเองด้วยส่วนหนึ่ง ตะวันรู้สึกว่าชีวิตของเธอช่วงนี้ช่างเหมือนกับดาวพระศุกร์ซะเหลือเกิน เช่นเดียวกับโตมอนที่เขารู้สึกว่าตัวเองทำตัวเหมือนคุณภาค แม้ว่าจะมีคนที่เห็นด้วยว่าเขาทำไปเพราะความรัก แต่โตมอนย้ำว่าลูกผู้ชายไม่ควรทำในสิ่งที่เขาทำลงไป สำหรับเขาแล้ว การกระทำในคืนนั้นไม่ใช่แบบอย่างที่ดีที่พระเอกละครควรจะทำ แต่เขาก็รู้ทีหลังว่าเขาทำไปไม่ใช่เพราะขาดสติยังคิด เป็นเพราะเขาเมาเห็ดควายที่โดนวางยา จึงทำให้เขาสามารถอภัยตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง แต่ตะวันกลับน้อยใจ เพราะคิดว่าโตมอนไม่มีใจกับเธอเลย แต่ทำไปเพราะเมาเห็ดเพียงอย่างเดียว ตะวันโดนกลั่นแกล้งใส่ร้ายต่างๆนานาจากโสภิตกิ่งแก้ว และโดยเฉพาะหยาดฟ้าและยวนใจ วันหนึ่งกิ่งแก้วและโสภิตแกล้งทำเป็นช่วยเหลือตะวัน โดยรับตะวันไปอยู่ที่บ้านโสภิต เพื่อจะได้ไม่ต้องทนทรมานใจเรื่องของโตมอนกับหยาดฟ้า แท้จริงแล้วโสภิตกับกิ่งแก้ว วางแผนส่งตัวตะวันไปเป็นภรรยาลับของนายเหมืองคนหนึ่ง เมื่อตะวันรู้เรื่องเข้าจึงรีบหนี โตมอนมาหาจนเจอตะวัน จึงสั่งให้ตะวันไปอยู่ที่กระท่อมหลังหนึ่ง ในเหมืองร้างตามลำพัง ตะวันทำงานหนักเพราะไปอยู่ที่กันดารไม่มีน้ำประปาและไฟฟ้า ตอนนี้ตะวันเพิ่งรู้ตัวว่าตั้งครรภ์ โตมรระแวงว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของตน และต้องการพิสูจน์ใจตะวัน จึงแกล้งปล่อยให้ตะวันอยู่ในกระท่อมนั้นต่อไปแม้จะตั้งครรภ์ โตมรแกล้งลองใจตะวันหลายครั้ง เช่นให้ตะวันไปอยู่กับสุธี รวมทั้งเอ่ยปากยกตะวันให้หมอปราโมทซึ่งเป็นหมอประจำเหมือง และยังส่งแหยม เจ้าของกระท่อมที่ตะวันอยู่ไปแกล้งขู่จะทำร้ายตะวัน ให้ตะวันกลัว แต่ตะวันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ตะวันรักโตมรจริง และไม่ยอมไปอยู่กับใคร และยอมลำบากทำตามที่โตมรสั่งทุกอย่าง เพราะรู้ว่าตนผิดและอยากไถ่โทษที่เคยทำไว้กับโตมร แต่โตมรก็ยังใจแข็งไม่ยอมยกโทษให้ตะวัน ขณะที่สวัย ยวนใจ และหยาดฟ้า ก็พยายามจะเร่งรัดให้โตมรหย่ากับตะวัน และแต่งงานกับหยาดฟ้า เพื่อรับผิดชอบในความสัมพันธ์กับหยาดฟ้า บรรเลงซึ่งทำงานในเหมืองของโตมร เพราะตะวันฝากงานให้ ก่อนเกิดเรื่องก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานจริงจัง หยาดฟ้ามาตกลงกับบรรเลงไม่ให้บอกเรื่องที่บรรเลงเป็นสามีของตน บรรเลงร่วมมือกับหยาดฟ้าเพื่อหาเงินและเพื่อความปลอดภัยของตนด้วย เพราะรู้แผนของหยาดฟ้ากับยวนใจที่คิดจะกำจัดตะวันและจับโตมร ต่อมาบรรเลงแกล้งหยาดฟ้าด้วยการขู่เอาเงินกับหยาดฟ้า ทำให้ยวนใจและหยาดฟ้ายุให้สวัยจัดการเรื่องลูกในท้องของตะวัน โดยเอาเงินให้ตะวันไปทำแท้ง แต่ตะวันไม่รับเงินนั้น สวัยกับหยาดฟ้าผิดหวังกลับไป ระหว่างทาง เจ้าบัตรจับตัวสวัยและหยาดฟ้าไป และขู่เรียกเงินค่าไถ่จากโตมร ระหว่างที่ถูกจับไป สวัยจึงได้เห็นความเห็นแก่ตัว และนิสัยที่แท้จริงของหยาดฟ้า ส่วนโตมรไม่อยากให้เรื่องบานปลาย จึงไปเจรจากับบัตรด้วยตัวเอง ตะวันรู้เรื่องก็แอบไปช่วยสวัยหยาดฟ้าและโตมรโดยไม่คิดชีวิต บัตรตั้งใจฆ่าโตมรอยู่แล้ว การเจรจาจึงไม่เป็นผล และเกิดการต่อสู้กันขึ้น ตะวันเข้ามาช่วยโตมรจนตนเองได้รับบาดเจ็บสาหัส โตมรเสียใจเรื่องที่เข้าใจตะวันผิด เมื่อต้องพบกับความรู้สึกที่อาจต้องสูญเสียตะวันไปหากตะวันไม่ฟื้น ทำให้โตมรรู้ตัวเองว่ายังรักตะวันอยู่ และมันจะสายไปไหม และโตมรจะมีโอกาสได้แก้ไขความรู้สึกครั้งนี้หรือไม่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเมียจำเป็น ที่จะออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 กด 33 ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องต่อความยาวสาวมาเล่า เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก dramakapuk.com ค่ะ